สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรภัทรค่ะ ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ เคยมีคน inbox มาค่ะ อยากให้โค้ชทำเป็นพวกเหมือนมุกเสี่ยวเนี่ยค่ะ เอาไว้แบบจีบชาวต่างชาตินะคะ แต่วันนี้ค่ะโค้ชทำเป็นแบบนี้ดีกว่าค่ะ รวบรวม สิบ คำถามค่ะสำหรับคนที่กำลังเดทกับชาวต่างชาติอยู่นะคะ สิบ คำถามนี้จะทำให้คุณรู้จักคนของคุณได้มากขึ้นนะคะ เริ่มจากคำถามที่หนึ่งค่ะทุกคน Bist du ein Extrovertierter oder Introvertierter? Bist du ein Extrovertierter oder Introvertierter? คำถามนี้แปลว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนเปิดเผยหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคะคำถามนี้สำคัญค่ะ สมมติว่าถ้าคุณเป็นคนวันหยุดอยู่บ้านไม่ได้เลย เป็นคนที่ต้องไป hang out ชอบไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็อาจจะไม่เหมาะกับคนแบบ introvertierter นะคะ introvertierter ก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะ แต่ถ้าเป็น extrovertierter ก็เป็นคนเหมือนแบบชอบไปเจอพบปะผู้คนพอๆกันนะคะ เพราะฉะนั้น extrovertierter ก็เป็นคนที่ลักษณะแบบเปิดเผยค่ะ ในขณะที่ introvertierter เนี่ยจะมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะคะ ข้อสองค่ะทุกคน Bist du ein Morgenmensch oder Nachtmensch? Bist du ein Morgenmensch oder Nachtmensch ค่ะ Nachtmensch ค่ะ คุณเป็นคนกลางวันหรือคุณเป็นคนกลางคืนค่ะ อย่างกรณีอย่างนี้นะคะ เพื่อนสนิทโค้ชคนหนึ่งค่ะ ทำงานกลางคืนค่ะ แต่แฟนนะคะ เป็นคนที่ทำงานกลางวันค่ะ สุดท้ายก็เลิกกันนะคะ เรื่องเวลาก็มีผลเหมือนกันนะคะ งานบางคนเข้ากะกลางคืนตลอด งานบางคนเข้ากะกลางวันตลอดนะคะ การดูคำถามแบบนี้จะทำให้คุณรู้จักแล้วก็ลองมองอะไรอีกหลายอย่างได้มากขึ้นนะคะ ข้อที่สามค่ะ What is deine Lieblingsband ค่ะ What is deine Lieblingsband ค่ะ วงโปรดของเธอคือวงอะไรค่ะ วงดนตรีที่ชอบอย่างบางคนเนี่ยแฟนอาจจะชอบร็อกเลยค่ะ บางคนอาจจะเป็นแนวลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องศึกษากันละกันนะคะ ข้อที่สี่ค่ะทุกคน Bist du ein Katzenmensch oder ein Hundemensch? Bist du ein Katzenmensch oder ein Hundemensch? ก็แปลว่าคุณเนี่ยเป็นทาสแมวหรือทาสหมาค่ะ พูดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าให้เลือกระหว่างแมวกับหมาเนี่ยค่ะ เลือกอะไรนะคะ บางคนก็ชอบเลี้ยงแมว บางคนก็ชอบเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าให้เลือกเงี้ยค่ะ Katzenmensch ก็หมายถึงว่าคนที่เลี้ยงแมวหรือว่าคนที่เลี้ยงหมาให้เลือกสองอย่างนี้เลือกอะไรนะคะ สมมุติว่าเราไม่ชอบหมาแต่แฟนเราชอบแมวเนี่ยแอบอย่างน้อยเราก็จะได้รู้จักกันได้มากขึ้นนะคะ ต่อมาข้อห้าค่ะ Was würdest du tun, wenn du das ganze Geld der Welt hättest ค่ะ Was würdest du tun, wenn du das ganze Geld der Welt hättest ค่ะ แปลว่าอะไรที่เธออยากจะทำค่ะ ถ้าเธอแบบ ถ้าสมมติว่าแบบเธอมีเงินเยอะมากเลยนะ เงินทั้งโลกเป็นของเธอเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่เธออยากจะทำ คำถามนี้สำคัญยังไงคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าหลายๆคนเลิกกันเพราะเรื่องเงินค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ทัศนคติของอีกฝั่งหนึ่งว่าเขาทำยังไง เวลาที่เขามีเงินเยอะ อย่างน้อยคุณก็มั่นใจได้ บางคนอาจจะเล่นการพนันหรือเปล่า บางคนอาจจะไปเก็บไหมเอาไปลงทุนไหมเนี่ย เราก็จะเห็นอนาคตได้ค่ะ จากการตัดสินใจเรื่องเงินของเขานะคะ ทุกคน ต่อมาค่ะ ข้อ หก ค่ะ Was würdest du werden als du ein Kind warst? Was würdest du werden als du ein Kind warst? แปลว่าอะไร อะไรที่เธออยากจะเป็นค่ะ ตอนเมื่อเธอเป็นเด็ก ตอนที่เธอเป็นเด็กเนี่ย อะไรที่เธออยากจะเป็นนะคะ ความฝันอะไรที่เธออยากเป็น ข้อ เจ็ด ค่ะทุกคน Was ist eine Sache, vor der du dich nie langweilig? Was ist eine Sache, vor der du dich nie langweilig? สิ่งอะไรก็ตามแต่สิ่งอะไรเหรอที่ทำให้เธอเนี่ยไม่เคยเบื่อเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคน โอเค ต่อนะคะทุกคน ข้อ แปด ค่ะ Magst du Sport ค่ะ Magst du Sport เธอชอบเล่นกีฬาไหมนะคะ แล้วก็ข้อ เก้า นะคะทุกคน Magst du dich gerne gesund ernähren? Magst du dich gerne gesund ernähren? แปลว่าเธอเนี่ยชอบทานอาหารที่แบบสุขภาพหรือเปล่า ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ เผื่อบางคนเนี่ยผู้ชายกินมังสวิรัติตลอดเลยค่ะ ถ้าเราเป็นสายบุฟเฟ่ชาบูเนี่ยมันก็จะลำบากนะคะทุกคน แล้วข้อสุดท้ายค่ะ Was ist deine Lieblingszeit im Jahr? Was ist deine Lieblingszeit im Jahr ค่ะ อะไรเอ่อช่วงเวลาอะไรคือช่วงเวลาที่แบบเธอชอบมากที่สุดเลยในปีเนี้ย จะชอบช่วงไหนอะร้อนหรือเปล่าหนาวฝนหรืออะไรนะคะ แล้วก็ไปถามเขาได้นะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนแหมเดี๋ยวโค้ชให้ทุกคนดูอะไรนะคะถ้าทุกคนเห็นนะคะว่าเมื่อกี้ตอนที่โค้ชทำคลิปมันมีเสียงร้องค่ะ โค้ชจะตอบได้นะคะว่าระหว่าง Hundemenschen กับ Katzenmenschen โค้ชเป็นอะไรนะนี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ คือตัวก่อกวนตอนที่โค้ชอัดคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับโค้ชรภัทรนะคะ ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ โค้ชไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ